เป็นน้ำเหลืองเต็มตัวนะคะ เป็นฝีอ่ะ เหมือนเป็นฝีอ่ะเต็มตัวเลย
เป็นฝีทั้งตัว
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าตัวตรงนี้ขึ้นไหมคุณยาย
ขึ้นหมดแล้วน้ำพอน้ำไปสิแร่แห้งเงื้ออยู่จังสิ
รักแร้ก็ขึ้น
จ้า
ค่ะ ขึ้นหมดเลย
เอา
มีไม่ขึ้นตรงไหนไหม
นี่จึงบอกคนจังจังหูจังยัง
มีมีไม่ขึ้นในตรงนี้ตรงเดียว
จ้าบอกมา
ค่ะ
ตอนเนี้ยมันไม่มีรอยอะไรเลยนะ
นี่นี่
คือตอนแรก
มันมันเป็นแค่รอย
ตอนแรกไปเห็นเก๋ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ขาเก๋ก็จะบวม บวมแล้วช่วงนี้จะเขียวนะยายเขียว
บวมด้วย
เดี๋ยว
หมดเลย
บวมแล้วเขียว
เขียว
แล้วมีแล้วมีฝีขึ้น
มีฝีขึ้นตามตัวก็ฝีขึ้น
นี่สีสี
แล้วมันเป็นน้ำเหลืองที่ออกเต็มตัวแล้ว
แล้วมันบ่เป็นผิวคนทำ
อ่า มันบ่เป็น
ลูกจังที่คือมันกับเจ็บปาก
เออ
ตรงเนี้ยมันคือรอยที่เป็นเหมือนกับว่ารอยฝีที่หายไปแล้วทั้งหมด
ใช่ใช่ ใช่
นั่นแหละ
ยายบอกให้ยายกินแล้วให้ยายทาด้วย
อ๋อเอามากินแล้วก็เอาทาด้วย
แล้วก็ทาใช่
กี่วันครับพี่เขียนยายถึงดีขึ้น
คืนเดียว
คืนเดียว
ไม่ได้ถ่ายรูปไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่างาดำจะดีจริง
คืนเดียวนะครับยืนยันไหมคุณยายแปลให้หน่อย
ใช่ แกก็ว่าแกก็ว่าแกไม่ได้กินอะไรเลย
ยาแก้ปวด
คือ
ยาพารา
อ่า
คือมีตัวนี้ตัวเดียวที่หาย
ก็เนอะ ยาพาราก็บ่ได้มากินก็กินยาอย่างเดียว
มากินตัวนี้แค่คืนเดียวหายเลย
ใช่
นี่ผู้นี้แก
เดียวพี่เขียน
ใช่ใช่
โอ้ย
พี่เขียนยืนยันเลยใช่ไหม
คืนเดียว ยืนยันค่ะ เพราะว่า
เพราะพี่เขียนไปเห็นกับตามาจริงๆ
ไปเห็นกับตา แล้วที่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปเพราะเราไม่เชื่อมั่นงาดำไงเพราะว่า
ก็ยังไม่เชื่อว่ามันจะคืนเดียวมันจะหายอ่ะ
ใช่มันจะหายไง เพราะเราไม่เคยรู้จัก
มันบ่คันบ่
ส
อืม
หยังเลย
สาบานนะพี่เขียนว่าคืนเดียว
สาบานค่ะสาบานได้เลยค่ะ พูดไม่โกหก
ว่างาดำคืนเดียวทำให้ฝีทั้งตัวของคุณยายเนี่ย
คืนเดียว ใช่ใช่คืนเดียวจริงๆหายหมดแล้ว
หายหมดเลย
นกมดไปที่แล้วเนี่ยก็ค่อยไป
เออ
ก็ก็เหมือนไปแบบนี้เดินแบบนี้
ใช่ไปแบบนี้ตลอด
ก็ไปแบบนี้แล้ว
ไปแบบนี้
ใช่
ไปจนว่าหอดบ้านหุงเขาแล้วก็ก็ตอดไป
อ๋อเวลาหุงข้าวก็ต้องเดินมาแบบนี้
ใช่ใช่
จ้าก็ตอดไปเอาเอาหม้อมาโทรมาเอาหม้อมาแล้วก็มา
อ่า ใช่ใช่อ่ะ
เอาหม้อมา
ตอดเอาน้ำเทล้างแล้วเทใส่กระมังแล้วก็
อืมอืม
แล้ว
ตอดหันไปใส่เอาเอาทานไป
อ๋อต้องไปแบบนี้ตลอด
ใช่ใช่ตลอด
ไปแบบนี้
เพราะว่า
บ่ได้
อ๋อ
ลุกไม่ได้
นี่ละ
อ่าคุณยายลองลองลองคานมาตรงนี้ดิ
ทานไปแล้ว ทานบ่ได้ไปบ่ได้อัน
ไม่ไม่ลองลองลองกระถัดมาอย่างนี้
อ๋อ
นี่เขาเรียกภาษาอีสานเขาเรียกตูด
ตูดตูดตูด
เขาอยากตู้เอา
ตูดต้องตูดมานะครับ
ใช่ใช่
เออตู้กลางที่
พอพอกินงาไปแล้วเป็นยังไงครับคุณยาย
พอกินน้าแล้วบอก
พอกินงาไปแล้วเป็นยังไง
บ้านนี้มันก็บ่เชงดีเนี่ยมันบ่เจ็บอันมุ้นี่มันก็บ่เจ็บแอวก็บ่เจ็บกระดูกหัวเข่าก็บ่เจ็บ
มันไม่เจ็บ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้พอหุงข้าวทำไงครับพอหุงข้าวทำไง
ตื่นขึ้นมาน้ำเช้าเปิดหัวมุ้งขึ้นก็ลุกขึ้นมาก็
เออ
ดู
ไปไป
<laughs> นี่ลุกขึ้นเลย
เดินเดินเดิน เดินให้เขาดูหน่อยยาย
ก็ไปที่แล้วเนี่ยกันนี่
เดินได้แบบนี้เลย
เออ
ไป
จากเมื่อ
ใช่
ที่เลย
ก่อนที่ต้อง
อืม
แต่พอกินงาดำไหนลองลุกให้ผมดูใหม่ดิ
จ้า ก็ลุกขึ้นมาที่แหละมันก็เบาหมดเนาะมันบ่ปวดแน่
เออ เออมันก็ลุกเลยเออ
ก็ลุกขึ้นมาที่
แล้วก็เดินได้เลยไหนลองเดินให้ผมดูหน่อย
จ้าเขาก็ วันนี้เขาก็ยืดขึ้นจังซี่เนาะยืด
แล้วลองเดินให้ผมดูหน่อย
เออ
คอยไปที่แล้วตอดไปที่ไปได้จนเนาะ
โอ้